สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสงครามกันอีกดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับผมณปัจจุบันนี้เองเนี่ยสงครามก็ดำเนินมาอย่างยาวนานมากๆนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมตอนนี้เองเนี่ยก็มีการจู่โจมทางเศรษฐกิจกันมากมายถูกไหมแต่ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์หน่อยละกันนะครับกับสงครามที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันที่แบบเฮ้ยมันมีลักษณะอะไรที่คล้ายคลึงกับในประวัติศาสตร์ไหมแล้วทำไมเนี่ยเวลาช่วงที่แบบโลกกำลังอยู่ในภาวะคับขันทางเศรษฐกิจเลยเนี่ยนะครับมันถึงมักจะมีสงครามเนี่ยปะทุขึ้นมาเสมอเลยถ้าเรียกได้ว่าเราเห็นวงจรวัฏจักรตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำความเข้าใจกับมันได้ดีมากขึ้นนะครับในวันนี้เองเนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟังกันยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับเรื่องราวนี้เองเนี่ยเราจะพูดถึงการเกิดหนี้ขึ้นมานะครับผมว่าทำไมเราถึงต้องมีหนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วทำไมเวลาเนี่ยเฮ้ยเศรษฐกิจแย่ๆหนี้เยอะๆแล้วทำสงครามกันดีกว่านะครับก็เรียกได้ว่านะครับผมหนี้เนี่ยนะครับคือการเอาเงินในอนาคตมาใช้ถูกไหมก็เรียกได้ว่ามันเกิดมาได้จากการมีระบบการเงินขึ้นมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราไม่ต้องลงลึกอะไรกันมากหรอกนะครับเรียกได้ว่าการเรากู้หนี้มาเนี่ยก็คือเรายืมเงินคนอื่นมาเพื่อใช้ในวันข้างหน้าก่อนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการกู้หนี้เราอาจจะเห็นภาพกันในแบบนักธุรกิจเฮ้ยเราอยากจะลงทุนนู่นนี่นั่นแต่มันไม่ใช่แค่นักธุรกิจครับรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องกู้เหมือนกันนะครับผมโดยหนึ่งในลักษณะการกู้ที่คอมมอนมากๆของรัฐบาลเนี่ยก็คือการออกพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองแต่ทีนี้เองเนี่ยไอ้เรื่องก่อหนี้อะไรพวกเนี้ยเราเข้าใจก็พอแล้วว่ามันคือการใช้เงินของวันพรุ่งนี้ถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยทำไมกันนะครับเวลาที่มีหนี้เยอะๆเนี่ยเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องหาเรื่องไปก่อสงครามแล้วจริงๆเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมมันก็คือเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนั่นแหละถ้าประเทศเราหรือว่าเมืองเราจะเจ๊งเนี่ยนะครับทุกคนจะทำยังไงเลยครับเราก็ต้องหาเงินมาเพิ่มสิครับลองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมอย่างสมมุติว่าถ้าเราเป็นกษัตริย์ของอารยธรรมโบราณเนี่ยนะครับเฮ้ยเราเนี่ยเลี้ยงคนทั้งเมืองนะครับผมมันก็ต้องมีสกุลเงินถูกไหมซึ่งสมัยก่อนเราอาจจะแลกเปลี่ยนกันด้วยทองหรือด้วยแร่เงินนะครับเราไม่ใช่ว่าเราจะสามารถทำให้ขุนพลเราเนี่ยมาทำงานให้เราได้หรือว่าทำให้กองทหารนับแสนนายเนี่ยมาทำงานให้เราได้โดยที่เราไม่ได้จ่ายตังค์หรือไม่ได้จ่ายอาหารอะไรให้กับเขาอย่างทหารโรมันเองเนี่ยก็ยังได้รับค่าจ้างเลยเพราะฉะนั้นเองอาณาจักรเนี่ยมันก็รันด้วยเงินนั่นแหละครับแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมในเมื่อเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยแปลว่าอะไรวิกฤตเศรษฐกิจเองอ่ะไม่ได้แปลแค่ว่าเฮ้ยร้านอาหารมันไม่มีตังค์แล้วหรือว่าบริษัทไม่มีตังค์แล้วมันรวมไปถึงประเทศไม่มีตังค์ด้วยเพราะว่าถ้าประชาชนลำบากเนี่ยประเทศก็ไม่มีตังค์ถูกไหมประเทศเอาตังค์มาจากไหนประเทศเอาตังค์มาจากการเก็บภาษีประชาชนนั่นเองครับแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเมื่อเงินเราจะหมดแล้วเราทำยังไงดีล่ะหนึ่งเลยนะครับผมเราต้องหาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เกิดการค้าขึ้นเราสามารถผลิตของต่างๆได้ดีได้ขึ้นอ่ะไปค้าขายกับเมืองอื่นได้แต่นี่มันเป็นวิธีของยุคใหม่ถูกปะวิธีในยุคเก่าเนี่ยมันมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นเยอะนะครับ เราก็แค่ไปขโมยจากคนอื่นมาสิครับผมก็เรียกได้ว่าเฮ้ยไอเมืองข้างๆมันมีทองนี่มันมีแกะมันมีไร่นามันมีข้าวพันธุ์ธัญพืชอาหารนี่โอ๊ยง่ายนิดเดียวจะไปแลกกับมันให้เสียเวลาทำไมจะมานั่งคิดเทคโนโลยีทำไมอ้าวจับดาบนะครับผมแล้วก็ไปถล่มฝั่งนู้นกันเลยดีกว่านะครับซึ่งมันเป็นวิธีที่คอมมอนมากๆแล้วมนุษย์เองเนี่ยก็ใช้กันมาทั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับณปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราก็ยังเห็นได้ในหลายๆครั้งหลายๆคราวอยู่เลยแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับเรื่องราวมันก็ไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าเวลาเราทำสงครามเนี่ยสมมุติว่าเราจะไปสู้กันเนี่ยเมื่อมนุษย์มันเริ่มโตขึ้นน่ะทั้งเมืองสองเมืองเวลาสู้กันน่ะมันแข็งแกร่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเองคอสในการทำสงครามเนี่ยมันแพงมากๆทีนี้เองก็ต้องไปหาทางกู้ไปหาทางยืมจากทุกที่ทุกทางให้มาได้ก่อนนะเวลาจะทำสงครามเนี่ยนะครับผมนอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆครั้งเนี่ยเศรษฐกิจแย่สุดๆแล้วต้องหาเรื่องที่จะเอาตังค์มาจ่ายถูกไหมนั่นน่ะหนึ่งละสองนะครับเวลาทำสงครามเองเนี่ยจะเรียกได้ว่ามีการกู้หนี้ยืมสินกันแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับเพราะอะไรครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่โดนตีหรือว่าฝั่งที่ตีเองก็ตามเนี่ยเพราะว่าถ้าเราแพ้เนี่ยคือเราตายถูกไหมแล้วก็ของเราหายหมดเลยนะแต่ถ้าเราชนะเนี่ยนะครับผมหนึ่งเลยเราได้ของมาจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับอ่ะกูตายกับกูได้ทุกอย่างเลยมันมีแค่สองอย่างถูกไหมมันไม่มี option อื่นแล้วก็ทำให้ต้องยืมกู้ทุกอย่างเท่าที่จะมีได้เนี่ยนะครับผมมาสู้นั่นเองนะครับแบบเฮ้ยเรามีดาบอยู่ร้อยเล่มอ่ะจะไปสู้อะไรจากฝั่งเขามีห้าร้อยเล่มได้ก็ต้องไปหาทางกู้ไปหาทางซื้อมาทั่วทุกที่เลยอ่ะอย่างน้อยจะได้สู้กันได้นั่นเองก็เรียกได้ว่านี่เลยครับเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมในช่วงประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้เนี่ยถึงมักจะมีสงครามเกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่สุดๆเสมอนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองไม่ได้แปลว่าทุกสงครามเนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่เศรษฐกิจแย่บางสงครามเนี่ยอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางศาสนานะครับผมเหตุผลความขัดแย้งด้านนโยบายด้านการปกครองอะไรต่างๆยังมีอีกมากมายแต่แค่เราพอยเอาให้ดูเฉยๆว่าในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเปราะบางในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจนั้นคับขันสุดๆเลยสงครามเนี่ยถูกใช้ในการเป็นทางแก้ปัญหามาตั้งแต่โบราณแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในสงครามยุคปัจจุบันเองเนี่ยผมก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้หรอกว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมหรือว่ามันใช่เหตุผลนี้จริงๆไหมเพราะเรียกได้ว่าจริงๆมันอาจจะมีหลายเหตุผลร้อยแปดพันอย่างประกอบเข้าด้วยกันเลยนะครับมันไม่ได้แบบเรียบง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วไงเดี๋ยวนี้มันมีเรื่อง geopolitics มันมีเรื่องอะไรที่ซับซ้อนมากๆแต่อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในรูทของสงครามละกันเป็นหนึ่งในรากฐานที่มันทำให้เกิดสงครามที่เคยเกิดขึ้นมาตลอดในประวัติศาสตร์มวลมนุษย์นะครับผมก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันก็เรียกได้ว่าหวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับผมจะได้ความรู้ในคลิปนี้เพิ่มไปไม่มากก็น้อยนะครับก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยการที่เรามานั่งเรียนประวัติศาสตร์โลกเนี่ยนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้ประวัติศาสตร์โลกในโซนไหนหรือว่าอยากได้ตรงไหนอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ